สวัสดีค่ะ วันนี้ Happy ทำอาหารกับ AJ Boon Family จะพาทุกท่านมาทำกินง่ายๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำยาขนมจีนนะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำยากะทิค่ะ เดี๋ยวมีวัตถุดิบอะไรมั่งเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ค่ะ ก็จะมีปลานิลของเรานะคะ แล้วก็เป็นน้ำกะทินะคะ น้ำกะทิกล่องนะคะ เราใช้วันนี้นะคะ แล้วก็ตะไคร้ ใบมะกรูดข่ากระชาย แล้วก็ต้นหอมนะคะ ตีนไก่ ลูกชิ้นปลานะคะ เครื่องปรุงก็จะมีพริกแกง น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลปี๊บ ผงปรุงรส เกลือ แล้วก็น้ำปลานะคะ ขาดเป็นไม่ได้ก็จะเป็นขนมจีนของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดเตานะคะ เพื่อที่จะนำปลามาต้มนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอา ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชายนะคะ ลงหม้อนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราถึงจะเอาปลามาลงนะคะ ค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาปลาลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะเอา ตีนไก่ของเราลงไปต้มด้วยเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มปลาของเราไว้เลยนะคะ ให้สุกเลยนะคะ เดี๋ยวเราถึงจะนำมาแกะนะคะ เดี๋ยวเราจะนำปลา ออกนะคะ ปลาเราสุกแล้วนะคะ เราจะนำปลาของเราออกเลยนะคะ ค่ะ ไก่เราไม่เอาค่ะ ต้มให้มันเปื่อยเลยนะคะ ปลาของเราเราจะนำออกแล้วก็ผึ่งไว้ให้มันเย็นนะคะ เราถึงได้แกะนะคะ แต่ว่าตีนไก่ของเราต้มให้เปื่อยเลยค่ะ ค่ะ เราจะต้มไว้ให้เปื่อยเลยนะคะ ค่ะ เราได้แกะเนื้อปลาแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเนื้อปลาไปตำนะคะ แล้วก็จะไปตำใส่กับ พริกแกงของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เรามาตำเนื้อปลาเลยนะคะ แกะเนื้อปลาระวังก้างด้วยนะคะ ดูดีๆนะคะ บางทีมันอาจจะมีก้างที่หลงเหลืออยู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะตำให้ปลามันแหลกเลยนะคะ ของเราแหลกเริ่มแหลกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอากระชายนะคะ ลงมาตำรวมกับปลานะคะ ตำให้แหลกเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรานำพริกแกงของเราลงมาโขลกตำ รวมกันไปกับเนื้อปลาเลยนะคะ ค่ะเราได้ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะตักขึ้นนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปทำ น้ำยากะทิกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำยากะทิกันค่ะเดี๋ยวเราจะเอาน้ำกะทิลงไปนะคะ ค่ะ สักเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาเนื้อปลาที่เรา ตำไว้นะคะลงไปผัดเลยค่ะ ลงไปคลุกเคล้านะคะ กับน้ำกะทินะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้า ให้เนื้อปลากับน้ำกะทิของเรามันสุกเข้ากันดีก่อนนะคะ ค่ะเราผัดส่วนผสมเข้ากันแล้วดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำน้ำกะทิของเรานะคะ มาลงเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะ ให้น้ำกะทิของเรามันเดือดสักเล็กน้อยนะคะค่ะน้ำกะทิของเราเริ่มเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเรา จะปรุงเลยนะคะ น้ำตาลทรายของเรานะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ผงปรุงรสนะคะ เกลือค่ะ น้ำปลานะคะ เราจะเพิ่มกระชายลงไปอีกนะคะ ลูกชิ้นปลานะคะ ลงไปเลยค่ะ เราจะชิมรสตามใจชอบของเราเลยนะคะ ใบมะกรูดที่เราฉีกไว้แล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราชิมดูนะคะ รสชาติที่เราชอบหรือเปล่านะคะ เยี่ยมเลยค่ะใช้ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะ น้ำยากะทิน้ำยาขนมจีนของเราได้จบลงแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆน่าทานไหมคะ ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เช่นเคยนะคะ หน้าตาดี ดีนะคะ รสชาติก็คงจะดีอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าจะอร่อยเด็ดแค่ไหนนะคะ อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมดื่มน้ำนะคะ วันหนึ่งเราต้องดื่มน้ำให้ได้นะคะ 7-8 แก้วนะคะ วันนี้เราก็มีน้ำอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เรามีน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่านั่นเองค่ะ ค่ะ น้ำเปล่านะคะ ดีต่อสุขภาพค่ะ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าดื่มเยอะนะคะ น้ำหวานนะคะ เพราะว่าเขามีน้ำตาลนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะ จิบน้ำสักหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะมาชิมไปพร้อมๆกันค่ะ ชื่นใจนะคะ น้ำเย็นๆชื่นใจค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมขนมจีนน้ำยากะทิของเรานะคะ ผักเครื่องเคียงนะคะ แล้วแต่เราชอบนะคะ เราเลือกสรรมาเลยนะคะ ว่าเราชอบผักแบบไหนนะคะ แล้วแต่เรานะคะ ผักนิดผัก หน่อย ผักนิดผักหน่อยนะคะ ชิมชิมค่ะชิม ค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมก่อนนะคะ ว่าจะอร่อยสักแค่ไหนนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ นี่ไหนนะคะ เยี่ยมนะคะ กลมกล่อมมากเลยนะคะ อร่อยนะคะ ใช้ได้นะคะ ลองทำทานดูนะคะ ทำทานที่บ้านดูนะคะ ไม่ต้องออกไปนอกบ้าน เราทำให้ลูกๆให้ครอบครัวของเราทานเลยนะคะ ใช้ได้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอชิมอีกสักคำนะคะ เพราะว่ารสชาติมันดีดีนะคะ เยี่ยมเลยนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ อร่อยนะคะ อร่อยค่ะ เยี่ยมนะคะ เหมือนกับไปกินร้านหรูๆเลยนะคะ อร่อยค่ะ สูตรนี้อร่อยค่ะ ลองทำทานดูนะคะ ผักเครื่องเคียงนะคะ แล้วแต่เรานะคะ เราชอบผักอะไรเราสรรหาเลยมาได้เลยนะคะ จิบน้ำอีกสักเล็กน้อยนะคะ กินอะไรก็อร่อยไปหมดนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้ของ AJ Boon Family ถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ AJ Boon Family หน่อยนะคะ ค่ะ แยก รวมกัน แยกกัน แยกกันเราอยู่ รวมหมู่เราตายนะคะ <laughs> อีกเช่นเคยนะคะ ขี้หลงขี้ลืมค่ะ อายุเยอะแล้วก็อย่างนี้นะคะ ให้อภัยกันนะคะ <laughs> ค่ะ รวมกัน แยกกันเราอยู่ รวมหมู่เราตายนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดรักกันนะคะ ตอนช่วงนี้นะคะ อย่าเพิ่งไปหากันนะคะ เราโทรหากันเอานะคะ ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ของ AJ Boon Family ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ AJ Boon Family หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะ Thank you for watching my video and click like. I hope you enjoy with your food. If you like and happy, please subscribe. Thank you. See you for next video. Bye.